ขายแซลมอนนะครับ เราขายป้ายเมนูนะครับ ค่อนข้าง ห้าสิบหกสิบ เมนูเนี่ยผมแนะนำให้ใช้เป็นหน้าหลังนะครับ คือมันจะประกบกันนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยเกี่ยวกับหลังบ้านนะครับ จะจะคุยหลังบ้านให้ฟังนะครับ ว่าวันวันหนึ่งต้องทำอะไรบ้างนะครับ ก็เรื่องเมนูไว้ใจเรานะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นตำยำทอดนะครับ ต้มแกงผัดจานเดียวได้หมดนะครับ ก็สามารถสั่งแล้วก็แจ้งเมนูมาได้เลยนะครับ ว่าอยากได้แบบไหนบ้าง ก็อย่างที่บอกก็คือพวกนี้จะเป็นเมนู เอ สาม นะครับ แล้วมีเจ้าหนึ่งนะครับของพี่พี่สุภาพรนะครับ นี่พวกนี้มันจะเป็นจริงๆอ่ะลูกค้าบอกว่าเอาเป็นพื้นสีน้ำตาลนะครับ แต่ว่าเราปริ้นออกแบบไปเป็นสีดำนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ได้เช็คลูกค้าก็ไม่ได้เช็คนะครับ ก็อาจจะผิดพลาดไปแต่ว่าไม่เพราะไม่ถูกใจครับ สมมติไม่ถูกใจหรือว่ามันผิดพลาดจริงๆอ่ะแจ้งมาหรือว่าโทรมาผมได้เลยก็เราก็จะทำการเคลม แต่ว่าวันนี้ผมเคลมส่งให้เรียบร้อยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ที่บอกว่าราคาผิดสีพื้นผิดทุกอย่างนะครับ ไม่ไม่สวยตรงไหนแก้ตรงไหนก็จริงๆอยากให้จบทีเดียวนะครับ ก็คือแก้ให้จบไปในวันนั้นเลยนะครับ เช็คดูดีๆนะครับ จะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ พวกนี้จะเป็นงาน แอปดำนะครับ แอปดำก็ช่วงนี้ขายดีนิดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเมนูกุ้งดองแซลมอนดองปูดองนะครับ ก็วันหนึ่งก็จริงๆมาทุกวันนะครับ เมนูนี้นะครับ ก็จะเป็นเมนูที่ยอดฮิตเลยนะครับ ก็จะเป็นกุ้งแซลมอนดองนะครับ อย่างที่บอกวันนั้นที่เจอแบบลูกค้าบอกว่าสั่งแซลมอนดองไปแล้วก็ว่าเอาทำไมพี่ได้เป็นกระดาษเคลือบมาก็ลูกค้าจะเข้าใจผิดนะครับ เราไม่ได้ขายแซลมอนนะครับ เราขายป้ายเมนูนะครับ ก็วันนั้นมีมีมีหลุดมาเจ้าหนึ่ง แต่ว่าลูกค้าบอกว่าไม่เป็นไรก็เด็กอาจจะไปจิ้มผิดนึกว่าเป็นของกิน ก็ยังไงก็ขอโทษล่วงหน้าด้วยนะครับ ที่ต่างคนต่างไม่เข้าใจกัน <laughs> จริงๆเราจะเขียนแล้วข้างบนว่าป้ายเคลือบเห็นไหมครับป้ายเมนูเคลือบแข็งออกแบบฟรีอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าบางทีเด็กอะไปเห็นในแอปดำตะกร้าที่เราปักไว้เนี่ยเขาก็นึกว่าเป็นของกินนะครับ เขาก็จะกดจิ้มจิ้มจิ้มไปนะครับ หลังๆมานี่จริงๆอ่ะอยากแนะนำแนะนำนะครับ ก็เป็นป้ายเมนูเข้าเล่มนะครับ อย่างเจ้านี้นะครับ อันนี้ของพี่วัดนะครับ ก็เมนูเข้าเล่มเนี่ยอันนี้แบบหนาที่สุดเท่าที่เคยทำมาแล้วครับ ปกติหนึ่งเล่มจะใช้อยู่ประมาณสิบสองหน้านะครับ แต่ว่าพี่วัดจัดไปบอกว่าจัดมาให้พี่เลยสามภาษาจีนสี่ไม่สามก็สี่ภาษาผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็สั่งมาอยู่สี่เล่มนะครับสี่เล่มก็ใช้เวลาทำนานนิดนึง แต่ว่าผมส่งไปสองเล่มสองเล่มหนึ่งเล่มสองเล่ม แล้วก็ตอนนี้เหลืออีกเล่มหนึ่งนะครับ ก็ส่งไปให้พี่พี่เขาใช้ก่อนนะครับ อย่างที่บอกก็คือเมนูพื้นผิดพื้นสีดำลูกค้าเอาสีน้ำตาล ผมแก้แล้วก็ลูกค้าไม่ต้องตีกลับนะครับ เก็บไว้ใช้ได้เลย แล้วก็ผมก็จะทำให้ใหม่นะครับ ไม่มีปัญหาแจ้งแล้วก็อย่าคอมเมนต์ไม่ดีนะครับ แจ้งมาเลยว่าพี่ไม่ถูกใจนะ เพราะว่าพี่สั่งอีกสีได้อีกสีหนึ่ง เดี๋ยวผมทำเคลมให้เลยฟรีไม่เสียตังค์สักบาทนะครับ ทุกอย่างผมทำให้ฟรีส่งให้ฟรีหมดเลยครับ ก็อย่างที่บอกก็คือตะกี้คุยกันเรื่องว่างานเมนูเข้าเล่มนะครับ ช่วงนี้งานเข้าเล่มผมแนะนำเลยว่าเข้าเล่มขายดีที่สุดแล้วก็จะคุ้มที่สุดนะครับ ลองมาก็จะเป็น เมนูหน้าหลังนะครับ อย่างลูกค้าใช้งานเยอะหรือว่าเมนูค่อนข้าง ห้าสิบหกสิบ เมนูเนี่ย ผมแนะนำให้ใช้เป็นหน้าหลังนะครับ คือมันจะประกบกันนะครับ เราสามารถใส่รูปภาพเข้าไปด้วย ไม่ใช่มีแต่เมนูนะครับ อย่างที่บอกลองไป search ดูว่ามันจะมีนักนักออกแบบนะครับ เขามาวิเคราะห์แล้วว่าคนไทยเราผิดพลาดตรงที่ใส่ชื่อเมนูเยอะเกินไป โดยไม่ที่ไม่มีรูปภาพเนาะ ก็คือจริงๆต้องใส่รูปภาพให้มันเยอะ การตัดสินใจซื้อเนี่ย หรือว่า signature ของเราเนี่ยเอาไว้ด้านหลังอะไรประมาณนี้ หรือว่าไว้ตรงกลางอย่างเงี้ยครับ เราจะได้ขายเมนูเพิ่มเยอะกว่าเดิมนะครับ เพราะว่ามันเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่นักออกแบบบอกว่าเราต้องเอา signature ของเราอย่างพวกผัดกะเพราอะไรพวกเนี้ยผัดกะเพราไข่ดาว หรือว่าของของลูกค้าที่แบบตัดสินใจกินง่ายอย่างเงี้ยนะครับ เอาไว้หน้ากลางๆนะครับ หรือว่าไว้หน้าหลังสุดเลย เราอาจจะเอาพวกไอศครีมอะไรไว้ข้างหน้าก่อนก็ได้ครับ เผื่อมันเป็นของหวานเนาะ แล้วลูกค้าจะตัดสินใจเลือกอย่างอื่น โดยที่เราจะได้ขายเมนูที่มันแบบว่า อย่างสมมติผมไปกินเนี่ย เอ๊ะวันนี้ผมจะกินกะเพราไข่ดาว แต่ว่าผมไปเห็นเมนูอื่น ผมก็สั่งเมนูอื่น เอเห็นขนมเห็นอะไรพวกเนี้ยผมก็สั่ง หรือว่าเห็นน้ำผมก็สั่งน้ำมาก่อน แล้วก็ค่อยเปิดหาเมนูที่ก็เดี๋ยวจะมาคุยเคล็ดลับอ่าเวลาเราจะทำยังไงให้ลูกค้าสนใจหรือว่าซื้อเพิ่มนะครับ เดี๋ยวอาจจะเป็น อี พี หน้านะครับ ผมขอเรียบเรียบเรียงคำพูดนิดหนึ่งครับ วันนี้มาแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับ <laughs> ก็ต้องพากไปดูไปนะครับ ก็จะช้างงนิดหนึ่งนะครับ
ป้ายนี้รวย ป้ายนี้รวย ลูกค้าเข้าคิวยาว